ปี 2010 เครื่อง 3,000 ดีเซลนะครับราคา 200,000 ถ้วนๆนะใครสนใจนะครับส่วนเรื่องจัดไฟแนนซ์ไม่ต้องห่วงนะครับคันนี้เนี่ยเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับส่งประมาณ 4,000 กว่าบาทนะครับถือว่าน้อยและถูกมากๆสำหรับรถที่เอาไว้ทำมาหากินนะครับเรียกว่าอย่างนั้นดีกว่าเนาะส่งถูกมากนะ 4,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับก็มาอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับกับช่องตำรารถนะครับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูรถกระบะหัวเดี่ยวนะครับก็ FC แฟนเพจนะสอบถามมาเยอะนะครับเกี่ยวกับรถกระบะหัวเดี่ยวงวดถูกๆหน่อยนะครับจริงๆก่อนหน้านี้เมื่อวานวันก่อนอะไรเงี้ยนะครับผมจะเข้ามานะครับเห็นก็ถ่ายรูปส่งให้ผมดูเยอะมากแต่ว่าตกใจครับพอมาวันนี้ทำไมมันเหลือน้อยจังเหลือแค่3คันเดี๋ยวมาดูเลยนะครับว่ามีคันไหนบ้างนี่ครับเหลือประมาณนี้นะครับก่อนหน้านี้นะครับที่เขาแจ้งผมไว้นะครับที่ผมจะมาถ่ายเนี่ยมันมีอยู่ประมาณโอ้โหน่าจะ 7-8 คันนะครับจากที่ผมดูเนี่ยตอนนี้มันมีแค่ประมาณ3คัน4คันรวมคันด้านหลังนู้นด้วยนะครับโอ้โห ก็ขายไปเยอะแล้วนะครับสำหรับหัวเดี่ยวนะตรงนี้เนาะสถานที่ตรงนี้ ก็ตามนี้ครับเหลือแค่นี้นะครับก็เดี๋ยวรีวิวให้ดูนะครับคันนี้ละกันเนี่ยนะครับเห็นทางเจ้าของแจ้งผมไว้นะครับว่าเป็นรถที่ค่อนข้างสวยนะครับรถค่อนข้างเดิมแล้วก็ราคา พอได้เลยแหละนะครับจากที่สอบถามข้อมูลนะโดยคันนี้นะครับราคาเนี่ยน่าจะ 200,000 นะครับ 200,000 ถ้วนๆนะครับสำหรับใครที่สนใจนะถ้าเป็นราคาตลาดมันก็ประมาณนี้แหละครับมันก็วัดกันที่สภาพนะสำหรับหัวเดี่ยวราคามันหนีกันไม่ค่อยมากนะครับถ้าเจอถูกๆหน่อยก็คือสภาพก็จะยับหน่อยแต่คันนี้ตามข้อมูลแจ้งมานะครับรถค่อนข้างมีความเดิมมากๆสำหรับคันนี้นะครับก็เป็นเครื่อง 3,000 นะปี 2010 เดี๋ยวผมจะรีวิวคันนี้แหละครับให้ดูนะฮะจากข้อมูลเนาะที่ได้รับแจ้งมานะครับคันนี้น่าสนใจที่สุดละนอกนั้นก็จะเป็นปีใหม่ๆหน่อยนะครับอย่างพวก D-Max นะครับประมาณนี้ นะครับอีก2คันแล้วก็ วีโก้แชมป์ด้านหลังนะครับดังนั้นเดี๋ยวผมเอาคันนี้มารีวิวให้ดูก่อนละกันนะสำหรับรถหัวเดี่ยวที่มีคอกนะครับสำหรับสเปคคันนี้นะครับย้ำอีกทีนะครับเป็นหัวเดี่ยววีโก้ปี 2010 นะครับเครื่อง 3,000 ตัวรถด้านนอกนะครับกล้าพูดเลยนะครับว่าไม่เคยชนไม่เคยเคลมนะครับรถเดิมสวยจัดๆเลยนะครับต้องเรียนอย่างนี้เลยนะครับ หายากอยู่เหมือนกันฮะนานๆจะเจอแบบนี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะคือแบบเละเทะตุ้มเป๊ะนะสำหรับรถสเปคประมาณนี้นะครับแต่คันนี้คือสวยจริงๆอันนี้คือไม่ได้อวยนะครับดูฮะดูเม็ด ตะเข็บนะครับต่างๆดูสิครับยังอยู่หมดเลยนะครับไม่มีการทำสีนะครับเพราะว่าตรงนี้ถ้าทำสีทับจริงๆอ่ะมันแทบจะมองไม่เห็นเม็ดอันนี้นะครับเม็ดเชื่อมเนาะเนี่ยฮะที่เป็นตะเข็บอย่างเงี้ยนะครับอันนี้คือค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ล้อหลังนะครับเป็นล้อกระทะลักษณะนี้ยางยังใช้งานได้ยาวๆนะครับประมาณนี้เลย สวยนะตัวรถภายนอกค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะครับนะ ประมาณนี้ ภายนอกผมมองว่าคันนี้ 100% แน่นอนครับเดิมโรงงานจัดๆไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับแล้วก็ทางด้านหลังนะครับที่ผมบอกไปมันจะมีคอกสแตนเลสมาให้นะเป็นแบบคอกเขาเรียกว่าครึ่งนึงนะครับมันไม่ใช่คอกสูงมันคอกเตี้ยนะแต่ว่าเป็นสแตนเลสนะครับ ประมาณนี้นะครับ ลักษณะนี้เลยแม็กไลเนอร์ด้านหลังนะครับจากที่ดูด้วยตาเปล่านะครับก็ค่อนข้างสวย นะครับดูแล้วน่าจะไม่ได้ใช้งานหนักแต่อย่างใดนะครับสำหรับคันนี้ ประมาณนี้เลยด้านหลังนะครับโอ้โหฝากระบะสวยจัดส่วนช่วงล่างนะครับเซอร์ไพรส์จัดแต่ผมให้ดูนี่ครับทางด้านช่วงล่างนะครับผมไม่แน่ใจว่าในกล้องจะชัดมากขนาดไหนค่อนข้างมืดนิดหน่อยเนาะก็มียางอะไหล่มานะครับเพลาขับสวยมากเพลาหลังนะครับเพลากลางสวยแหนบโช้คเดิมโรงงานอย่างนี้เลยนะครับไม่มีการเสริมแหนบแต่อย่างใดนะครับโช้คเดิมแหนบเดิม นี่ฮะดูแล้วนะครับเป็นรถที่ ใช้งานมาไม่ได้หนักนะถ้าเปรียบเทียบสภาพเท่าที่เห็นนะครับเพราะว่าจริงๆถ้าเป็นรถที่ใช้บรรทุกหนักๆจริงๆนะครับ เขาเรียกอะไรพวกแหนบอะไรเงี้ยมันต้องเสริมมาต้องอะไรมาอย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่าอันนี้ก็คือแหนบเดิมปกติโช้คเดิมปกติเลยแล้วดูแชสซีนะครับ โอ้โหชัดแจ๋ว คือใหม่มากและสวยมากๆนะครับดูด้านในนะฮะ ไม่มีสนิมนะครับโหดูโช้ค มา สวยจริงนะครับสำหรับคันนี้ดูแล้วนะครับก็น่าจะจริงนะครับตามข้อมูลที่เจ้าของแจ้งไว้นะครับสำหรับคันนี้ค่อนข้างสวยเลยส่วนภายในนะครับ ภายในคันนี้ก็เป็นกระจกมือหมุนนะครับตามสเปคอยู่แล้วนะครับ เบาะไม่มีขาดนะครับ แม่แรงยังอยู่นะตามนี้นะครับเบาะไม่มีขาดภายในดูสวยนะครับ อุ้ยแอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะครับ แอร์เย็นมากไมล์ 260,000นะครับ โอ้โหแต่ว่าดูสภาพตัวรถแล้วนะครับแล้วเครื่องฟังดูดีมากๆนะฮะเดี๋ยวเราไปเปิดห้องเครื่องดูนิดนึงเดี๋ยวเริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยนะครับคานนะครับ Mark R ยังอยู่ คานเดิมโรงงานนะครับ Mark L นะครับไฟหน้ากระจังหน้าคานล่าง ไม่มีชนไม่มีเคมครับ เป๊ะเวอร์นะครับน็อตเดิมไม่มีขยับนะครับแก้มซ้ายนะครับ อ๋อตามนี้เลยโอ้โหบางจริง นะครับซุ้มเดิมซอกเดิมไม่มีสนิมนะครับ นี่ครับ ไม่มีไอไม่มีละอองเลยครับเครื่องแน่นจัดๆแล้วก็จากที่ฟังดูนะครับมัน เดินค่อนข้างเรียบอยู่นะครับสำหรับตัวเครื่องยนต์นะครับ สวยอยู่นะครับนี่สวยอยู่นะครับ แต่ว่าเหมือนตรงนี้เหมือนจะจิ้มมานะครับเนี่ยฮะเหมือนรอยจิ้มมานะครับเนี่ยนิดหน่อย นะครับแต่ว่าไม่เยอะนะครับรอยจิ้มฝากระโปรงหน้ามาตรงมุมนิดเดียวเท่านั้นตรงนี้แต่ว่าดูจากทางด้านนี้แล้วนะครับดูสิฮะมันยังเป็นของเดิมโรงงานอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยนี่ครับไฟเดิมโรงงานนะครับคานก็เดิมโรงงานนะครับ น่าจะโดนมานิดเดียวนะครับสำหรับทางด้านนี้นะจุ่มมานิดเดียวนะครับน่าจะไม่ถึงคานด้านในนะครับก็หนึ่งตำหนิแล้วกันสำหรับคันนี้นะครับแสดงว่าเจ้าของก็น่าจะรายงานไม่ครบนะอันนี้ก็คือผมมาเจอเองนะครับเนี่ยฮะมันจะเป็นรอยนะก็ประมาณนี้ก็อย่างที่บอกนะครับในหลายๆคลิปนะครับเราจะเชื่อเขามากก็ไม่ได้ยังไงก็ต้องมาดูด้วยตัวเองนะครับวิเคราะห์ด้วยตัวเองอีกทีหนึ่งประมาณนี้โอเคครับสำหรับคันนี้นะครับจากที่ผมดูเนี่ยภายนอกนะครับภายใน รวมไปถึงตัวเครื่องยนต์นะครับน่าจะเกือบ 100%นะครับประมาณนี้เลยเดี๋ยวไปลองขับกันนะครับเดี๋ยวมาสรุปกันว่าราคาที่เขาตั้งไว้เนี่ยกับสภาพเนี่ยมันไปได้ไหมเนื่องจากที่ผมขับมานะผมบอกได้เลยว่าใครที่มองหารถหัวเดี่ยวประเภทอย่างเงี้ยนะฮะแล้วรถเดิมๆนะ ผมว่าคันนี้โคตรตอบโจทย์นะครับมันมีความเดิมมาก นะครับคือเครื่องยนต์เนี่ยกำลังเครื่องยนต์เนี่ยคือดีเวอร์อันนี้ก็คือไม่ได้อวยนะเพราะว่าผมก็ไม่เคยขับคันนี้มาก่อนเพิ่งขับครั้งแรกเหมือนกันนะครับน่าจะแบบประมาณว่าอารมณ์มันใกล้เคียงรถเดิมอะนะครับใกล้เคียงรถเดิมโรงงานมากๆนะครับคือช่วงล่างคือตึงมุมเลี้ยวคมนะครับไม่มีแบบกินซ้ายกินขวานะอันนี้ต้องบอกก่อนเลยนะว่าช่วงล่างค่อนข้างดีนะครับแล้วก็อัตราเร่งกำลังเครื่องยนต์เนี่ยคือ perfect มากๆนะครับแรงจัดๆนะครับทั้งที่มันเป็นรถเดิมเนาะด้วยความมันเป็นเครื่อง 3,000 ด้วยแหละครับ แล้วก็พวกคลัตช์นะครับคือก็ยังจับดีอยู่ไม่มีปัญหาอะไรนะครับเกียร์ก็แน่นๆนะครับเข้าง่ายทุกเกียร์นะครับรวมไปถึงตัวบูชเกียร์ด้วยนะครับไม่มีหลวมเลยไม่มีช่องว่างเลยนะครับก็ ถือว่า เรียกว่ามันเป็นรถหัวเดี่ยวที่มันมีความพร้อมหรือว่าเดิมโรงงานมากๆคันหนึ่งเนาะตั้งแต่รีวิวมานะครับก็อย่างที่บอกไปเมื่อต้นคลิปเพราะว่าโดยส่วนใหญ่ที่ผมเจอเนี่ยรถประเภทเนี่ยมันแบบจะต้องแบบยับเยินมาประมาณหนึ่งนะครับแต่คันนี้ด้วยความที่มันได้เดิมมากๆนะครับเครื่องก็ไม่มีการทำแมปเหมือนไม่มีรีนะครับคือเครื่องเดิมหมดเลยนะครับรวมไปถึง พวกช่วงล่างนะครับโช้คแหนบต่างๆนะครับไม่ได้มีการเสริมหรือเปลี่ยนแต่อย่างใดนะครับก็มองว่าเป็นรถที่ใช้งานมาค่อนข้างน้อยระดับหนึ่งเลยนะครับอีกทั้งนะครับไมล์ประมาณ 200,000 กว่า 260,000 เท่านั้นเองนะครับถ้าเปรียบเทียบกับสเปครถประมาณนี้โดยทั่วไปนะครับไมล์นี่คือไปกับดวงจันทร์ได้แล้วนะครับต้องมี 400,000 นะครับแต่คันนี้ก็ 200,000 กว่าๆเท่านั้นเองก็ถือว่าน้อยอยู่เรื่องราคานะครับจากที่ผมสอบถามเจ้าของเนี่ยก็คือใครสนใจก็ 200,000 ถ้วนๆนะสำหรับสเปคนี้ย้ำอีกทีนะเป็นเครื่อง 3,000 นะครับเครื่อง 3,000 แล้วก็ปี 2010 ประมาณนี้เลยนะครับ 200,000 ถ้วนๆดีเซลนะผมลืมบอกเป็นเครื่องดีเซลเดี๋ยวจะแบบไปเข้าใจว่าเป็นเบนซินนู่นนี่นั่นนะครับก็คือคันนี้ปี 2010 เครื่อง 3,000 ดีเซลนะครับราคา 200,000 ถ้วนๆนะใครสนใจนะครับส่วนเรื่องจัดไฟแนนซ์ไม่ต้องห่วงนะครับคันนี้เนี่ยเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับส่งประมาณ 4,000 กว่าบาทนะครับถือว่าน้อยและถูกมากๆสำหรับรถที่เอาไว้ ทำมาหากินนะครับเรียกว่าอย่างนั้นดีกว่าเนาะส่งถูกมากนะ 4,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับสำหรับ rate ประมาณนี้ส่วนตัวผมมองว่าราคาเนี่ยมันเป็นราคากลางๆตลาดทั่วไปนี่แหละครับแต่ว่าที่มันดีกว่านั้นคือสภาพตัวรถเนี่ยเรียกว่าซื้อไปนะครับไม่ต้องไปทำอะไรเลยผมขอสรุปอย่างนี้เลยแล้วกันนะครับใครที่มองหารถกระบะนะครับลักษณะนี้หัวเดี่ยวมีคอกนะครับเอาไปใช้งานผมมองว่าคันนี้ตอบโจทย์นะครับค่างวด 4,000 กว่าบาทไม่ได้แพงนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์เครดิตดีจัดจัดเหลือได้ด้วยนะครับสำหรับคันนี้ส่งไม่แพงเนาะย้ำนะครับ 4,000 กว่าบาทเท่านั้นเองได้สเปคหัวเดี่ยวปี 2010 ก็ถือว่าไม่ใช่ว่าเป็นรถเก่าเกินไปเนาะอยู่ในเกณฑ์กลางๆนะสำหรับปี 2010 นะครับเครื่อง 3,000 แล้วก็สภาพนะครับ ย้ำอีกครั้งเลยนะครับนอกสวยในสวยนะครับเครื่องยนต์ดีจัดช่วงล่างดีจัดนะครับก็รีวิวให้แล้วนะสำหรับใครที่ขอเข้ามานะเกี่ยวกับหัวเดี่ยวค่างวดประมาณ 3-4 พันนะครับก็จัดให้แล้วตามคำขอเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับทางช่องตำรารถด้วยแล้วกันนะครับถ้ายังไงก็ลาไปก่อนแล้วกันนะครับกับคลิปนี้ เอาไว้เจอกันอีกทีคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ